ณตอนนี้ครับ เราไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เลยครับว่าแฟรนไชส์ Star Wars ครับ มันหนักขนาดไหน ซึ่งความหวังสุดท้ายครับ มันตกมาอยู่ใน The Acolyte ซึ่งมันคือความหวังหรือความชิบหายของแฟรนไชส์นี้กันแน่ครับ ผมยังไม่อยากเชื่อเลยครับว่ามันจะมีคนเขียนเรื่องนี้ขึ้นมาได้จริงๆอ่ะ มันทำให้เรื่องราวอย่าง Slith ดูเหมือนผมดู Avatar หรือว่า Lio ดูเหมือนผมดู Godzilla Minus One อะซึ่งปัญหาของซีรีส์เรื่องนี้ครับมันมีอะไรบ้างเรามาดูกันครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าซีรีส์เรื่องนี้ครับมันมีทุนสร้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้าน ยู เอส ดี แปลว่าอะไรครับ มันแปลว่าตอนหนึ่งตกอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านเหรียญ ตอนหนึ่งหรือ ยี่สิบเก้า นาทีกับ สามสิบ วินาทีที่ผมได้เสียไป มันคือ สอง เท่าของทุนสร้างของ Godzilla Minus One ครับ ใช่ครับทุกคน สอง เท่าของ Godzilla Minus One What in the corruption is going on here? หรือให้ทุกคนเห็นภาพกันง่ายๆครับทุกคน ทุนสร้างซีรีส์เรื่องนี้ครับ มันเท่ากับทุนสร้างของ Dune Part ทู ซึ่งคำถามที่ผมมีครับคือ เรื่องนี้ครับ budget มัน หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านถูกไหม แล้วมันอยู่ตรงไหนวะ costume สำหรับผมผมมองว่ามันเหมือนคนใส่คอสเพลย์แล้วเดินเล่นในฉากมากกว่านะ การเซตฉากครับ ทุกช็อตเหมือนถ่ายบน sound stage และมี green screen อยู่ข้างหลัง บวกกับควันสีขาวครับที่อยู่ข้างหลัง ที่ช่วยให้การตัดต่อ ซี จี ครับมันง่ายยิ่งขึ้น หรืออาจจะเป็นเฮ้ยแพงที่ ซี จี เหรอ ไม่นะ ฉาก ซี จี ก็แบ่ง average มากๆครับ หรือตอนหนึ่งมันยาวมากๆเลยโอ้สองชั่วโมง ตอนนึงยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของ House of Dragon เลยครับ ผมพูดเลยครับว่าถ้าเราอยากรู้ว่าซีรีส์อะไรครับ ที่มีทุนสร้างที่เหมือนกับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านมาบวกเนี่ย คุณไปดู Andor ครับ ไม่ว่าจะเป็นฉากหลัง ฉาก ซี จี ความสวยงามของภาพ การเขียนทุกอย่างเลยครับ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยอยู่ในกาแล็กซี่อันไกลโพ้น แต่เรื่องนี้ครับมันเหมือนเราอยู่ในกาแล็กซี่อันใกล้สวนหลังบ้านเรามากกว่าครับ ไม่ว่าคุณจะรักแฟรนไชส์นี้ขนาดไหน รักซีรีส์ Acolyte ขนาดไหน คุณไม่สามารถที่จะ justify ได้เลยครับว่าซีรีส์เรื่องนี้ครับทุนสร้างมันคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านเหรียญอะปัญหาต่อมาครับของซีรีส์คือการเขียน ว้าว ตกใจมากๆครับ ผมไม่อยากเชื่อเลยครับว่าปัญหาของ Star Wars ในยุคนี้ครับมันคือการเขียน มันกี่ครั้งแล้วครับที่สุดท้ายสุดท้ายเกือบทุกเรื่องยกเว้น Andor กับ Mandalorian หนึ่งถึงสอง นะ ทุกอย่างครับมันมาตายตั้งแต่จุดแรกของการทำหนัง ซึ่งก็คือการเขียนเรื่องราวของซีรีส์การเขียนเรื่องราวของหนังต่างๆ ที่เรื่องนี้ครับมันคือแบบ beyond ของ beyond ของ beyond แย่ ผม classify เรื่องนี้ครับ เข้าสู่โหมด I love you ของประเทศไทย มันเป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ผมมั่นใจครับว่าคนเขียนเรื่องนี้ครับ ไม่เข้าใจอะไรเลยครับเกี่ยวกับ Star Wars หรือหัวใจหลักของที่ทำให้เรื่องราวต่างๆเนี่ยมันคือเรื่องราว Star Wars แม้กระทั่งขั้นพื้นฐานของการเขียนเรื่องราวอ่ะมันก็ยังไม่มีเลยครับในหนังเรื่องนี้ สิ่งแรกครับที่ผมพูดครับคืออะไร มันก็คือตัวละครทุกตัวแม่งไม่มีความสมเหตุสมผลเลยสักนิดเดียว มาเริ่มที่ Squid Game Guy ครับทุกคน คือผม งงกับตัวละครตัวนี้มากๆ ฉากหนึ่งมันเห็นคนนี้ตาย เสร็จแล้วครับสองอาทิตย์ต่อมา มันมีคนหนึ่งครับมาปั่นหัว Squid Game กล่าวว่าคนที่มึงเห็นว่าตายเนี่ยยังไม่ตายเว้ย เสร็จแล้วแม่งก็เชื่อ โดยที่ไม่มีการ build up ไม่มีการ set up ซึ่งตอนแรกครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้นนะ แต่พอดูๆไปครับแม่งเป็นทุกตัวละครเว้ย อย่างไอ้ Jedi Master ตัวนี้ครับ ซึ่งกำลังถูกเมย์ครับฆ่าเนี่ยเขาก็ใช้ Force Bubble ขึ้นมา สร้างเกราะป้องกันขึ้นมาป้องกันตัวเอง รู้ว่าไอเนี่ยมันจะมาฆ่าตัวเขา เสร็จแล้วครับหลังจากนั้น สองถึงสาม นาทีครับ เมย์กลับมาด้วยยาพิษอยู่ดีครับ แม่งแดกเข้าไปเพราะแม่งรู้สึกผิด
You serious?
แล้วมึงใช้ Force Bubble ป้องกันตัวมึงเองทำไมตั้งแต่แรก ถ้ามึงรู้สึกผิด มึงให้มันฆ่ามึงเลยตั้งแต่แรกไม่จบหรอว่า what the what is this คือทุกอย่างเลยอะมันไม่ make sense อะไรเลยเว้ย อีกตัวอย่างหนึ่งครับที่ผมงงแบบ <sighs> คือตอนที่ไอ้ Master ครับไอ้ตัวร้ายเนี่ยมันปล่อยพลังใช่ไหม มันปล่อยพลังกับไอ้พวกเจไดสิบ สิบคนเนี่ยแล้วมันชนะ เสร็จแล้วต่อมามันโดนแมลงคาบไปแดก ใช่ครับ มันโดนแมลงลักพาตัวไป จากที่ตอนแรกมันปล่อยพลังแบบนี้ใส่เจไดสิบ สิบตัว เสร็จแล้วมันโดนแมลงคาบไปแดก What in the Kang Conqueror is going on? ปัญหาต่อมาครับคือ character motivation ครับหรือความต้องการของตัวละคร ตัวละครในเรื่องนี้ครับเกือบทุกตัวละครแม่งจะเปลี่ยนความคิดของตัวเองภายใน สองถึงสาม นาที โดยที่ไม่มีคำอธิบายอะไรเลย หรือสถานการณ์ที่มันเข้ามาเพื่อท้าทายความคิดของเขา ให้มันมีการเปลี่ยนแปลงที่สมเหตุสมผลเกิดขึ้น เพราะอะไรครับที่มันเป็นแบบนี้ เพราะบทที่ diverse นี่ครับเขียนขึ้นมา แม่งบอกให้แม่งเปลี่ยน เพื่อให้เรื่องราวครับมันสามารถดำเนินต่อไปได้ มันแปลว่าอะไรครับ มันแปลว่า character motivation หรือความต้องการของตัวละครครับ มันไม่ใช่สิ่งที่จะขับเคลื่อนเรื่องราวครับให้ไปข้างหน้า แต่มันคือพล็อตที่ถูกเขียนขึ้นมาตั้งแต่แรกครับ ที่มันผลักให้มันเกิด conflict นี่ครับ มันคือ Basic Writing หนึ่งร้อยเอ็ด ในหนังสือครับ The Making of a Story: A Northern Guide to Creative Writing ครับ ผู้เขียน Alice ได้เขียนไว้ครับว่า การที่เราเขียนให้ตัวละครครับ เป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนเรื่องราวให้ไปข้างหน้าเนี่ย ผ่านการกระทำผ่านการตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆ ที่พวกเขาเผชิญ วิธีการเขียนแบบนี้มันจะช่วยให้ผู้เขียนแน่ใจครับว่าเรื่องราวยังคงสมจริง และน่าดึงดูดสำหรับคนอ่านและคนดู เนื่องจากการที่ผู้อ่านเนี่ยจะสนใจความลึกและการพัฒนาของตัวละคร มากกว่าโครงสร้างโครงเรื่องที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าแล้ว ที่ตัวละครต้องเผชิญอยู่แล้ว ที่เขาเขียนมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว นี่ครับคือสาเหตุที่ทำไมตัวละครที่คุณเขียนขึ้นมาเนี่ยการกระทำของเขาเพื่อให้เขาเนี่ยได้ในสิ่งที่เขาเนี่ยต้องการมา ควรที่จะเป็นสิ่งที่กำหนดเรื่องราวของคุณ ไม่ใช่พล็อตที่คุณเขียนมาตั้งแต่แรกครับ ที่เป็นตัวสร้างให้มันเกิด conflict นี่มันคือแบบพื้นฐานของพื้นฐานของการเขียนอะคือแบบ ต่อมาครับเรามาลองดูความต้องการของตัวละครหลักของเรานะครับ ที่เราทุกคนเนี่ยต้องติดตามกัน เมย์ครับเป็นแฝดตัวร้ายของซีรีส์ปัญหาของการเขียนตัวละครตัวนี้ครับคืออะไร ปัญหาของตัวละครตัวนี้ครับที่ผมได้พูดไป มันคือความ inconsistent ครับของตัวละคร หรือความไม่แน่นอนของความต้องการของเธอ และการกระทำของเธอ ที่สุดท้ายครับมันทำให้คนดูเนี่ยไม่สามารถที่จะ connect กับตัวละครตัวนี้ได้ เพราะเราไม่เข้าใจอะไรเลยเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้ อย่างเช่นครับใน episode สี่เราเห็นเมย์กับคาเมียร์ครับกำลังเดินผ่านป่าเพื่อไปหาวูกี้เจไดชื่อคาวนากาเพื่อที่เธอเนี่ยจะได้ไปฆ่าตัวเขา ซึ่งไอ้คาเมียร์เนี่ยคือมันเป็น master ของเมย์เว้ยแต่เมย์มันไม่รู้ แล้วอยู่ดีๆครับไม่รู้เกิดขึ้นเมย์แม่งก็หักหลังคาเมียร์แล้วก็บอกว่าจะส่งคาเมียร์ให้กับพวกเจไดซึ่งมันแปลว่าอะไรครับ มันแปลว่าเธอจะพาตัวเธอเองไปส่งให้กับพวกเจไดตัวละครตัวนี้ฝึกมาทั้งชีวิต ฝึกการต่อสู้ ฝึกทุกอย่างเพื่อที่จะแก้แค้นพวกเจไดแต่แล้วอยู่ดีๆ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น แล้วอยู่ดีๆแม่งก็เปลี่ยนความคิดตัวเอง โดยที่ไม่มีการ set up ไม่มีการ build up ไม่มีการทำอะไรเลย อยู่ดีๆ แม่งก็เปลี่ยนมิหนำซ้ำครับ มันยังพูดอีกว่าตัวเองจะไม่ติดคุก เพราะจะหาตัวไอ้ master มาให้พวกเจได <sighs> God
I, uh, I think I can smell shite.
คือแบบ มึงยังไม่รู้เลยว่า master ของมึงอ่ะ มันคือใคร Bro what is this ตัวละคร man what what is this ตัวละคร มันโอ้มันยังไม่จบแค่นี้เว้ยทุกคน พอไอ้พวกเจไดเนี่ย มันจะเอาตัวเธอไปใช่ไหมแม่งก็กลับลำเฉย สุดท้ายแม่งก็สู้กับพวกเจได What in the Disney is this? ผมพูดจริงๆนะ ผมว่าผมดูซีรีส์เรื่องเนี้ย ผมว่าผมโง่ขึ้นอะ <laughs> แบบอย่างฉากนี้อ่ะ คือไอตัว master อ่ะมันสามารถฆ่าโอชาได้เว้ย แต่มันไม่ฆ่า มันใช้ Force กระดิกนิ้วปุ๊บทำเพื่อ แล้วมันจะมีคนมาพูดกับผมว่า เออพี่ครับ เออไอตัว master มันไม่ได้อยากฆ่าโอชา bro แม่งโยน lightsaber ใส่โอชาแบบนี้ครับ สิบนาทีต่อมา What are you talking? ให้ผมพูดง่ายๆครับ จะได้คลิปนี้ครับ มันไม่เกิน สอง ชั่วโมงนะ ทุกอย่างในเรื่องเนี้ยที่เกิดขึ้นอ่ะ มันไม่มี common sense เลยครับ ทุกอย่างครับ ไม่มีเหตุผลที่มันควรที่จะเกิดขึ้นเลยสักนิดเดียว ทุกการกระทำทุกคำพูดทุกทุกอย่างมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยเว้ยทุกอย่างครับ มันเขียนขึ้นมาเพื่อให้พล็อตและเรื่องราวครับ มันสามารถไปต่อได้ เพื่ออะไรครับที่มันเป็นแบบนี้ เพราะดิสนีย์อยากให้คนดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อ เพราะเขาเนี่ยจะได้เงิน ซึ่งก็มีหลายคนครับบนโลกอินเทอร์เน็ตครับ พูดว่าอย่างน้อยครับฉากแอคชั่นของ The Acolyte ครับ มันก็ยังดีกว่า sequel ก็ก็ใช่นะ อันนี้ผมเห็นด้วย <coughs> การที่เราเปรียบเทียบฉากแอคชั่นใน The Acolyte กับ episode เจ็ดถึงเก้า อ่ะ มันเหมือนมึงไปเปรียบเทียบวิ่งแข่งกับคนพิการ ซึ่งสำหรับผมครับ ผมมองว่าฉากแอคชั่นใน The Acolyte มันไม่ได้ดีเลย เพราะอะไรครับ เพราะการเขียนมันห่วย ใช่ครับ มันมี โอ้เรา headbutt lightsaber เราโคตรเท่เลยว่ะ blah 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 แต่สุดท้ายครับ สิ่งที่ทำให้ฉากแอคชั่นอย่างตอนแอนาคินสู้กับโอบิวันหรือลูคสู้กับดาร์ธเวเดอร์เนี่ย มันถึงสนุก มันถึงเป็นคลาสสิก เพราะฉากแอคชั่นเหล่านี้ครับ มันมีน้ำหนัก มันไม่ได้แค่สู้กัน สู้สู้สู้ lightsaber headbutt จบ มันมีเรื่องราว มีการมาปะทะกันระหว่าง สอง ความคิดที่แตกต่างกัน The Dark Side และ The Light Side และสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ คือ connection ระหว่างคนดูกับตัวละครเหล่านี้ในฉากแอคชั่น ผมถามทุกคนหน่อยครับว่า คุณรู้สึกอะไรไหมตอนที่ไอ้ตัวเนี้ยมันตาย แล้วพอเรามาลองดูตอน Darth Vader ตาย หรือว่าตอนที่ลุคเนี่ยแพ้ คุณรู้สึกแบบไหน มันคนละเรื่องกันเลยครับ คุณเห็นนะครับว่า story is everything ตัวละครคือทุกอย่าง การเขียนคือทุกอย่างครับ คนที่เอาแต่พูดว่าการเขียนไม่เห็นทำให้ฉากแอคชั่นมันดีขึ้นเลย มันไม่เห็นสำคัญเลยกับซีรีส์แอคชั่นหนังแอคชั่น คือฉากแอคชั่นอ่ะมันจะสนุกได้ต่อเมื่อมึงรู้สึกอินกับตัวละครตัวนั้นที่กำลังสู้อยู่ ที่มันทำให้ฉากแอคชั่นมันสนุก เพราะเราไม่อยากให้ตัวละครที่คุณรักเนี่ยที่เราผูกพันเนี่ยตาย นั่นแหละครับ คือหัวใจของสิ่งที่ทำให้ฉากแอคชั่นต่างๆเนี่ยมันถึงสนุกปัญหาสุดท้ายครับที่ผมจะพูดในวันนี้ครับ คือความเป็น Star Wars ผมอยากถามทุกคนหน่อยครับว่า อะไรคือหัวใจหลักอะไรคือ foundation คือรากฐานของแฟรนไชส์ Star Wars ของ George Lucas สิ่งสิ่งนั้นครับ คือความคิดที่ว่า good will always defeat evil หรือความดีย่อมชนะความชั่ว นี่ครับคือหัวใจหลักของ Star Wars นี่ครับมันคือ foundation คือรากฐาน คือเหตุผลที่ทำไม trilogy ของ George Lucas มันถึงเป็นคลาสสิก เพราะ New Hope ครับ มันบอกว่าความดีมีหวังที่จะชนะความชั่ว แต่พอมา Empire Strikes Back มันเปลี่ยนเป็นความชั่วมีพลังมากกว่าความดี และ Return of the Jedi ครับ มันคือสุดท้ายความดีย่อมชนะความชั่ว มันคือคำสอนของหนัง Star Wars ครับ ที่ไม่ว่าจะผ่านมานานแค่ไหนก็ตาม มันคือหัวใจของแฟรนไชส์นี้ ที่ออกเป็นรูปธรรมของเจไดที่เป็นตัวแทนของฝ่ายดี และซิธพวก Dark Side ที่เป็นตัวแทนของฝ่ายชั่ว แต่พอมา The Acolyte มันเกิดขึ้น มันทำลายทุกอย่างครับ มันทำลายรากฐานสำคัญที่สุดของแฟรนไชส์ Star Wars Episode เจ็ด นักเขียนครับ ได้เขียนให้พวกเจไดเป็นตัวร้ายครับผม ที่ได้ฆ่าไอ้แม่มดอวกาศไป เขาเขียนให้เจไดดูเป็นคนแย่ ดูเป็นวายร้ายในเรื่องราว พูดง่ายๆครับ ให้ทุกคนเข้าใจกัน คือไอ้แม่มดตัวเนี้ยมันพูดว่ามันจะให้ลูกของเธอกับพวกเจไดตั้งแต่แรก แต่โดนไอ้ Squid Game Guy เนี่ยฆ่า ใช่ครับ เขาจะให้ลูกของตัวเองกับพวกเจได นี่ครับคือคนที่พูดว่าเราอยากให้ลูกตัวเองกับพวกเจได ทุกคนทุกคนดูนะ ทุกคนดูดูฉากนี้ครับ ดูแล้วฟังปากผมดีๆ ให้ลูกของตัวเอง กับพวกเจได ถ้านี่ครับคือการให้ลูกของตัวเองกับมึง ผมไม่รู้จะพูดยังไงละขอให้ทุกคนกลับไปคิดกันเอาเองแล้วกัน แล้วสุดท้ายครับ หนังมันก็ frame ทำให้พวกเจไดเนี่ยมันดูเป็นคนแย่ แล้วก็จบเรื่อง สุดท้ายครับ มันจะมีคนมาพูดกับผมว่า ถ้าพี่ไม่ชอบ พี่ไม่เห็นต้องดูเลย ดูทำไม ผมดูเพราะผมรักแฟรนไชส์นี้ครับ ผมถึงดู เพราะผมมีความหวังเล็กๆในใจผมว่า สักวันผมจะได้ดูแฟรนไชส์ที่ผมรัก แฟรนไชส์ที่ผมเติบโตมาตั้งแต่เด็กนั่งดูบนแผ่นซีดี นั่งดูลูคสู้กับดาร์ธเวเดอร์นั่งดูที่ต่างๆที่ผมฝันหวานว่าอยากไปทาทูอีนอยากลองไปดาวนี้ดู แล้วพอผมโตขึ้นมาเรื่องราว Star Wars ครับ มันก็ได้สอนอะไรผมหลาย ๆ อย่าง เกี่ยวกับการทำหนัง เกี่ยวกับการเขียนตัวละคร เกี่ยวกับอะไรหลาย ๆ อย่างกับชีวิตของผม ผมเลยมีความหวังเล็ก ๆ ว่าอยากให้แฟรนไชส์นี้ครับมันกลับมาสนุก มันกลับเป็น Star Wars ที่เราทุกคนเนี่ยรักตั้งแต่แรก ไม่เหมือนกับการดูบอลน่ะเรารักทีมทีมเราอะแต่มันเล่นห่วยอะแต่เราก็ยังต้อง support มันต่ออะผมเลยอยากให้คลิปนี้ครับ มันเป็นจดหมายถึงดิสนีย์อะคือผมก็ไม่ได้อยากมานั่งด่าด่าด่าไว้แต่คือแบบมันมันแย่แบบจนแบบ ไม่ไหวจริงๆอะคือผมขอร้องเหอะอย่าทำให้แฟรนไชส์นี้อะที่ใครหลายๆคนรักอะมันแย่ลงไปกว่านี้เลยอะเรื่องนี้ครับมันแสดงให้เราเห็นครับว่าบุคลากรในการทำหนังของซีรีส์ของหนังต่างๆของดิสนีย์อะมันไม่มี standard อะไรเลยอะคือความเข้าใจเนื้อเรื่องเขาก็ยังไม่มีเลยอะสักนิดอะขนาดการเขียนธรรมดายังมีปัญหาเลยอะคือผมไม่ได้จะพูดนะว่าผมโอ้โคตรฉลาด ผมแม่งรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับการเขียนอะผมไม่ได้รู้ทุกอย่างเว้ยสิ่งที่ผมพูดไปทั้งคลิปอะมันคือแบบ basic ของ basic ของแบบ basic ที่แบบเด็กมัธยมแม่งยังรู้อะแล้วทำไมบริษัทที่แบบมีเงินเป็นล้านๆอะมันถึงคิดไม่ได้วะคือแบบ passion ในการทำหนังอะมันหายไปไหนหมดวะหรือทุกวันนี้ครับคนคิดแต่จะหาเงินโดยวิธีการทำหนังทำซีรีส์แบบง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรให้มากโกงคนดูไปวันๆถ้าบริษัทดิสนีย์ครับคิดแบบนี้ครับทำต่อไปเถอะเพราะผมเชื่อครับว่าวันวันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมันจะไม่มีใครมา support สิ่งที่คุณทำออกมาหรอกเพราะคนดูครับไม่ได้โง่ผมก็หวังว่า ในอนาคตเราก็จะได้ดู หนัง Star Wars แบบ ที่เราทุกคนได้ดูตอนเด็กๆนะครับ